ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
นิทานชาติก่อนตอนที่ 8.2 ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
ต่อมาพระอินทร์ได้ไปเยี่ยมฤาษีผู้น้องคนที่สามฤาษีผู้น้องคนนี้ก็เกิดเจ็บป่วยเป็นโรคผอมตัวสีเหลืองเช่นน้องฤาษีคนแรกพระอินทร์เมื่อไปถึงแล้วก็ถามขึ้นมาว่าเจ้าต้องการสิ่งใดหรือไม่ฤาษีผู้น้องคนนี้จึงกล่าวขึ้นมาว่าข้าพเจ้าต้องการนมส้มพระอินทร์จึงมอบหม้อที่บรรจุนมส้มไว้ให้หนึ่งใบหม้อที่บรรจุนมส้มไว้ใบนี้มีอานุภาพมาก หากเทนมส้มออกมาแล้ว นมส้มที่บรรจุไว้ภายในกลับไม่มีวันหมด นอกจากนี้หากตั้งจิตอธิษฐานแล้วเทนมส้มออกมาจะกลับกลายเป็นสายน้ำใหญ่ที่สามารถ ท่วมทับเหล่าผู้คนถึงจมน้ำเป็นเหตุให้เสียชีวิตได้ ผลปรากฏว่าด้วยฤทธานุภาพของพระอินทร์ทำให้ฤาษี ทั้งสามได้รับสิ่งที่ตนปรารถนาและนำมาใช้ประโยชน์อื่นได้อย่างมากมาย ในตอนนั้นเองชายหนุ่มผู้ที่ได้แก้วมณีวิเศษมาไว้ในครอบครองได้เหาะลอยมาถึงป่าหิมพานต์และได้เห็นอาสมเรียงรายกันอยู่สี่หลังจึงลอยลงไปที่อาสมหลังแรกแต่กลับพบว่าเป็นเพียงอาสมที่รกร้างว่างเปล่าเนื่องจากการสิ้นชีพลงแล้วของผู้เป็นเจ้าของอาสมนั่นเอง ชายหนุ่มจึงเดินไปยังอาสมหลังที่สอง เมื่อฤาษีเห็นชายหนุ่มเข้า จึงกล่าวว่า เชิญเลยเชิญเข้ามาข้างในเถิด จากนั้นก็แบ่งที่พำนักพักพึงให้เวลาผ่านไป 2-3 วันในช่วงเวลานี้เองชายหนุ่มก็ได้เห็นฤทธานุภาพของมีดพระที่ช่วยก่อไฟให้กับฤาษี ชายหนุ่มก็เกิดความคิดที่อยากจะได้มาไว้ในครอบครอง จึงนำเอาแก้วมณีวิเศษออกมาเพื่อขอแลกฝ่ายของฤาษีเห็นถึงฤทธานุภาพของแก้วมณีที่ทำให้ห่อเหินเดินอากาศได้จึงรีบตัดสินใจตกลงแลกเปลี่ยน เมื่อชายหนุ่มได้มีดพระวิเศษมาแล้ว เขาก็แกล้งทำตัวออกมาจากอาสมว่าจากไป แต่ในระยะที่ไม่ห่างออกไปไกลนัก ชายหนุ่ม อีกคราจึงคิดใช้วิธีการเดิมคือทำทีเป็นขอแลกกลองวิเศษกับแก้วมณีวิเศษเมื่อฝ่ายฤาษีเห็นถึงฤทธานุภาพของแก้วมณีก็ตกลง จากนั้นชายหนุ่มก็ทำทีเป็นจากลาแล้วรีบไปนำมีดพระวิเศษที่ได้ซุกซ่อนเอาไว้ออกมาก่อนที่จะเคาะแล้วอธิษฐานให้ไฟลุกโชนเฉพาะบนร่างของฤาษีนั้นมีดพระวิเศษก็ดำเนินการตามเมื่อชายหนุ่มเห็นว่าร่างกายของฤาษีมอดไม่ไปหมดแล้วจึงเดินกลับเข้ามาเอาแก้วมณีวิเศษกลับมาไว้ในครอบครองเช่นเดิม จากนั้นก็แอบซุกซ่อนมีดพระวิเศษเล่มนี้และกลองวิเศษไว้เป็นอย่างดี ก่อนที่จะเดินต่อ ไปยังอาสมถัดไปแล้วก็พบว่าฤาษีผู้นี้มีหม้อที่บรรจุนมส้มวิเศษในการครอบครองจึงขอเข้าอาศัยอยู่ด้วยซึ่งฤาษีก็ยินยอมให้เข้าพักด้วยแต่โดยดีเวลาผ่านไปอีก 2-3 วันหลังจากที่ได้เห็นถึงฤทธานุภาพของหม้อวิเศษใบนี้แล้วก็เกิดอยากได้มาไว้ในครอบครองอีกครา จึงคิดใช้วิธีการเดิมคือทำทีเป็นขอแลกหม้อวิเศษกับแก้วมณีวิเศษเมื่อฝ่ายฤาษีเห็นถึงฤทธานุภาพของแก้วมณีก็ตกลง จากนั้นชายหนุ่มก็ทำทีเป็นจักลาแล้วรีบไปนำมีดพระวิเศษที่ได้ซุกซ่อนเอาไว้ออกมาก่อนที่จะเคาะแล้วอธิษฐานให้ไฟลุกโชน เฉพาะบนร่างของฤาษีนั้นมีดพระวิเศษก็ดำเนินการตาม เมื่อชายหนุ่มเห็นว่าร่างกายของฤาษีมอดไม่ไปหมดแล้วจึงเดินกลับเข้ามาเอาแก้วมณีวิเศษกลับมาไว้ในครอบครองเช่นเดิม มาจนถึงตอนนี้แล้วก็นับว่าชายหนุ่มผู้นี้ได้ครอบครองของวิเศษทั้ง4รายการซึ่งก็คือแก้วมณีมีดพระกลองและหม้อที่บรรจุนมส้มเขาจึงคิดการใหญ่ต่อไปซึ่งก็คือการจะเข้าชิงราชสมบัติของพระราชาผู้ครองเมืองพาราณสีจากนั้นเขาก็ถือแก้วมณีวิเศษแล้วเหาะไปยังบริเวณเขตเมืองพาราณสีก่อนที่จะยื่นสารท้าทาย ไปถึง พระราชาผู้ครองเมืองพาราณสีในปัจจุบันโดยมีเนื้อความว่าขอให้พระองค์สละราชสมบัติแล้วมอบตำแหน่งพระราชาให้แก่ตนเอง แต่หากพระองค์ทรงไม่ยินยอมเขาก็จะใช้กำลังเข้าบทขยี้กองกำลังของฝ่ายพระราชาไม่ให้เหลือแม้เพียงผู้เดียว